ไปบัดนี้ สุกโลดไปเอาน้ำอยู่สวนแม่ใหญ่มาไว้ให้ควายกินอีกตัวบัดนี้ อืม ถ้าแม่นต่อมาพี่ก็สิ จากหันเนาะ
สิต่ออยู่อั่น
อืม
สิต่ออยู่ดอก
อืม
มีหอยว่าต่อทาง แนวของเพิ่นไล่ก็เกรงใจเพิ่น
แม่น <laughs> อืม
เอาเอาปรุง
เอา ถุงไว้แต่ใส่อันนั้นบ่ เอาสุกน้ำเฮือนสวนแม่ใหญ่
แรง
เอาไว้ให้ควายกินก่อนจ้าพี่น้อง
เอา
<laughs>
น้ำ
อืม
อยู่นี่บ่มี
อืม
มันขึ้น ใหม่ตาอันนั้นคือเป็นฟืนบ่ใหม่
ใส่น้ำน้ำแม่ใหญ่ก่อนหั่นละ ลูกหลานบ่ทันได้ต่อมา
เราบ่ได้เสียค่าน้ำเด้
เราเป็นหยังมันบ่ขึ้นบ่
ค่าน้ำนี่เห็นบ่ได้เสียเด้
โอ้ น้ำปะเอ้จอเอาบ่ บ่แม่นน้ำประปาหมู่บ้าน
น้ำหมู่บ้านนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้เสียเป็นหยังคือบ่ได้เสีย
มันบ่ขึ้นติ ของเฮือนไอ้ไอ้มิวก็บ่ได้เสียเลย
เออ
มันบ่ขึ้นหน่วยมัน
เออนั่นล่ะหน่วยบ่
อืม
แต่สันเราสิบอกมาเอาสิไปเอารถ
อืม
นั่นพักเกษตรมันคน
โอ้มันก็เสียแก่แล้วตัวนี้ หันมาจังกองเอา
ฟองถึงว่า มันมีไหม
<laughs> ขึ้นเอาปีนเอา
นะ
โอ้ยน้องสาวหล่าเทื่อสิแล้วพะละ
อืม
เฮ็ดแนวกินแนวอยากให้ย่าเฒ่ากิน เทื่อสิแล้ว เทื่อสิได้ออกมาเอาน้ำให้ควายกิน สวยเพ่นง่ายแล้วล่ะ
ม่ง ม่ง
จักจักโมงแล้วผู้เดียวนี่ก็ได้
ต้นบักฮุ่งไปใหญ่นั่นไปท้ายเอานั่น
<laughs> บักฮุ่ง
เป็นหน่วยแล้วเด้ตะกี้มันเป็นหน่วย
บ่ อืม
ตะกี้เฮาเจ้ามาโอเป็นไปฮะเจ้าท้ายตะกี้
ถ้ามีมีอยู่
นี่หน่วยอยู่น่ะ
หน่วยเออมีอยู่
ทางหน่วยบ่ใหญ่บ่
หน่วยบ่ทันใหญ่
นี่มันใหญ่ล่ะ
อ๋อใครอยู่ต่อมาหอดผีเนาะ
เออก็นี่ล่ะเอาอยู่
อืม อืม
บ่ได้ลงไปกด
อืม
ก็ดึงสายยางมาใส่
เห็นง่ายอยู่ดอกมันเป็นทางคอนกรีตอยู่
เออ
<sighs> หน้าบ้านใกล้บ้านมีทางคอนกรีตย่าง สุกรถง่ายอยู่ดอก
เรายืมเงินข่อยพันหนึ่งกัน
เนี่ย อืม เอาหน่อไม้อันนี้มันออกดีบ่บางหันช่วงมันฝนตก
ออกดีอยู่ว่างหัน
อืม
กับนี่นี่กับปอนของเรา
ก็ใหญ่เลยเหรอเนาะ
เราใหม่ใหญ่ที่ของเจ้านี่มันต้น
โอ้ เออ เชือกให้งัวเต็มเลย ก็พอได้กินอยู่ปลูกไว้หน่อไม้ก็ได้
ว่าหันเล่าอัน ได้กินหลายตัวน้องใหม่ว่าหันก็ได้
มันเกิดดีเด้ฝนตกดิวดูเท่าใดแห่ง
เออ
ว่าแต่ฝนหน่อยใส่เป็นตกบ่แห้งก็ได้กินว่าแต่ซุ่ม หน่อไม้อันนี้มันออกดี ไหลไปเดี๋ยวนี้โอ้
ไหลอยู่
ไหล อืม
จุงจั่งซี้แล้วบัดนี้ก็
อืม
อันหมู่นี้ก็เอาใบไม้ใส่
อ๋อ
บ่ให้มันอันเปียกนะ
อืม ไปไว้ให้ควายกินยามแลงอีก
อืม หอบหญ้าไว้พันนี้ อันนั้นมันหน่อไม้เดียวกันบ่วะของเขาเจ้าเนี่ยนั่นแหละ
ใส่ คืออยู่ใบมันใหญ่ๆเนาะ
แต่ว่ามันป่องยาวๆได้มีผลบ่
เนี่ย
บ่คือกันปานใดเดะ คนละอย่างอยู่ดอกนี่ คนละอย่างอยู่
คนละพันธุ์บ่คนละนั่นบ่
เออ อันนั้นป่องยาวๆป่องอันงามๆเป็นตาเฮ็ดบั้งข้าวหลามดี
บ่แม่นเฮ็ดหน่อไม้เฮ็ดบั้งข้าวหลามบ่นี่
เนาะอันนั้น
เนาะแม่น
ข้อยว่าแม่นคัก
โอ้ยแม่นแม่นนั่น
ของ
เพิ่นเฮ็ด
ของเมบูเด้เนาะ
อืม
อืม เออของเมบู เออนี่น้องไว้อยู่นี่เฮ็ดบั้งข้าวหลามก็แต่มันงาม ลำพอดีเนาะป่องพอดี
ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ